สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะจากอดีตจนถึงปัจจุบันภาคการเกษตรของประเทศไทยนั้นยังคงประสบปัญหาต่างๆมากมายนะคะแน่นอนค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำแนวทางในการขับเคลื่อนด้านมาตรฐานและสินค้าเกษตรและอาหารรวมถึงแนวนโยบายที่จะทำให้เครื่องหมายมาตรฐาน Q เป็นที่รู้จักและยอมรับแก่พี่น้องเกษตรกรผู้บริโภครวมถึงประชาชนทั่วไปทั้งในและต่างประเทศนะคะส่วนรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านพิสารพงษาพิษท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาพูดคุยนะคะกับท่านรองปลัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแผนยุทธศาสตร์แล้วก็แนวทางของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารของกระทรวงเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องของ การดำเนินงานด้านมาตรฐานสินค้าเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเราดำเนินการภายใต้คำสั้นๆว่าตลาดนำการผลิต
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าขยายความตลาดนำการผลิตก็คือ เราจะผลิตสินค้าเกษตรนะครับให้ได้ตามความต้องการของตลาดนะครับซึ่งหลักๆเลยนะฮะตลาดสำหรับสินค้าเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตรที่ใช้เป็นอาหารนะครับก็จะมีอยู่3อย่างที่จำเป็นนะครับอันแรกก็คือ
ค่ะ
สินค้าเกษตรที่ปลอดภัย กับผู้บริโภคนะกินแล้วปลอดภัยต่อสุขภาพไม่มี สารปนเปื้อนสารตกค้างอะไรต่างๆในระดับที่ทำให้เกิดอันตรายนะครับอันที่2ก็คือมีคุณภาพ
ค่ะ
นะมีคุณภาพที่ตรงตามที่ตลาดต้องการ นะครับทั้งเรื่องของรูปลักษณ์นะรสชาตินะครับขนาดหรืออะไรต่างๆนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของกระบวนการผลิต ที่ ดูแลสิ่งแวดล้อมนะฮะดีต่อสังคม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น3ด้านที่เราจะดำเนินการผลิตนะซึ่งรายละเอียดของสินค้าเกษตรแต่ละอย่างก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะบางชนิดต้องการคุณภาพที่ดีเลิศนะบางชนิดอาจจะต้องการคุณภาพที่ปานกลางนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่แข่งขันกับ
ค่ะ
คู่แข่งได้ตลาดได้นะครับก็ดำเนินการไปตามนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะมาพูดถึงเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะรวมถึงอาหารด้วยตอนนี้เนี่ยเรื่องของการยอมรับมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารในประเทศไทยกับเวทีของตลาดโลกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับซึ่งการดำเนินการให้สินค้าเกษตรเรามีคุณภาพมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการเนี่ย
ค่ะ
เราก็กำหนดมาตรฐานขึ้นมานะครับซึ่งโดยหลักๆเราก็จะอาศัยมาตรฐานที่ ทั่วโลกเขากำหนดเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะมาปรับให้เหมาะสมกับ กระบวนการผลิตของเกษตรกรและก็ผู้ผลิตเมืองไทยรวมทั้งผู้บริโภคไทยด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ 2 ด้านหลักๆนะอันแรกก็คือมาตรฐานกระบวนการผลิต นะครับซึ่งเราเน้นกระบวนการผลิตตั้งแต่ฟาร์ม
อืม ค่ะ
จนถึงผู้บริโภค
ค่ะ
นะฟาร์มเราก็จะมีมาตรฐานหลักๆอันหนึ่งที่เราเรียกว่าGAP นะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
Good Agricultural Practice นะครับเป็นกระบวนการผลิตทางการเกษตรในระดับฟาร์มไม่ว่าจะปลูกข้าวปลูกผักผลไม้หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะฮะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับให้ได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมาตรฐานระดับการผลิตระดับโรงงานหรือที่เรียกว่า GMP Good Manufacturing Practice นะครับซึ่ง2ส่วนนี้ประกอบกันก็จะทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยได้มาตรฐานทั้งความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพนะครับมาตรฐานอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรฐานที่เป็นสเปค
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณลักษณะของตัวสินค้า
ค่ะ
นะครับว่า สินค้าแต่ละอย่างจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไรบ้างนะสองส่วนนี้ประกอบกันก็จะทำให้สินค้าเกษตรเหล่านี้ได้ตามความต้องการของตลาดด้วยนะครับและทั่วโลกก็ยอมรับด้วย
นอกจากนี้แล้วเนี่ยที่เรายังได้พบเห็นหรือว่าอาจจะได้เจอนะคะตามแพ็กเกจของข้าวนะคะบางประเภทหรือว่าสินค้าของเกษตรบางประเภทก็จะมีเครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องหมาย Q นะคะอยากให้ท่านอธิบายเรื่องของเครื่องหมาย Q นี่คืออะไรคะ
ครับ นะครับ พอสินค้าเกษตรนะผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานทั้ง GAP GMP หรือว่ามีคุณลักษณะได้มาตรฐานนะครับแต่ว่านะผู้บริโภค ก็ไม่รู้นะฮะว่าสินค้าเกษตรนั้นจะได้มาตรฐานไหมนะครับเราก็มี
ค่ะ
การว่าติดเครื่องหมายลงไปนะฮะซึ่งก็คือเครื่องหมาย
อืม
Q ซึ่งเป็นการเครื่องหมายที่แสดงว่าสินค้าเกษตรนั้นผ่านการตรวจสอบทั้งกระบวนการผลิตระดับฟาร์มคือ
ค่ะ
GAP
อืม
นะครับระดับโรงงานคือ GMP แล้วก็มีการ ตรวจสอบคุณลักษณะ นะฮะมาตรฐานทั้งความปลอดภัยและคุณภาพของสินค้านั้นว่าได้ มาตรฐานด้วยตรวจในห้องแลบนะครับเมื่อผ่านแล้วก็อนุญาตให้เอาเครื่องหมาย
ค่ะ
Q เนี่ยซึ่งเป็นรูปสัญลักษณ์ Q สีเขียวนะครับแล้วก็จะมีรหัส
ค่ะ
ซึ่งรหัสเนี่ยสามารถสอบย้อนกลับไปหาผู้ผลิตได้ว่าใครเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรนั้นนะติดไปบนภาชนะบรรจุของสินค้าเกษตรนั้นนะครับซึ่งก็จะทำให้ผู้บริโภคพอเห็นรหัสนี้ก็มั่นใจว่าผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนของการผลิตแล้วครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ในตลาดโลกล่ะคะเขาให้การยอมรับกับเครื่องหมาย Q ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับ หลายๆสินค้าก็เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะครับข้าวก็เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับหลายๆสินค้าทางพวกสินค้าเนื้อสัตว์
ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่ตลาดด้วยนะบางตลาดก็อาจจะ
ค่ะ
ขอทราบแค่ว่าเรามีการตรวจสอบ
อาค่ะ
รับรองแล้วให้เรารับประกันไปนะโดยอาจจะไม่ต้องติดสัญลักษณ์นะแต่บางประเทศก็สนใจสัญลักษณ์แล้วก็ผู้บริโภคให้การตอบรับมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ เรื่องของสัญลักษณ์มากกว่านะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านรองปลัดพูดถึงทางด้านของข้าวนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการมอบหมาย
ครับ ครับ
นโยบายต่างๆให้ทางกรมการข้าวดูแลในเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
สินค้าเกษตรยังไงบ้างคะ
ในเรื่องสินค้าข้าวเนี่ยมีการ ทำมาตรฐานระดับฟาร์มคือ GAP
ค่ะ
มา ไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีนะครับแต่ที่ผ่านมาจะมีปัญหาว่าเรายังไม่ได้ให้สัญลักษณ์ Q นะครับ พอรับรองฟาร์มมันก็ออกมาเป็นข้าวเปลือกนะยังไม่สีออกมาเป็นข้าวสารนะผู้บริโภคก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
นะครับทำอย่างไรจะให้ผู้บริโภคที่ซื้อข้าวสารไปบริโภคเนี่ยรู้นะครับก็ต่อยอดการรับรองจากฟาร์มที่เป็น GAP นะครับมาที่โรงสีข้าว
ค่ะ อ๋อ
นะให้ได้มาตรฐานที่เรียกว่า GMP ด้วยนะพอได้รับการรับรองทั้ง2ส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างข้าวไปวิเคราะห์ว่าปลอดภัยนะ มีคุณภาพทั้งชนิดพันธุ์ข้าวตรงตามที่ระบุไว้อย่างเช่นซื้อข้าวหอมมะลิก็ต้องได้ข้าวหอมมะลิแท้
อา ค่ะ อืม
นะครับ วิเคราะห์ตลอดทั้ง3ส่วนแล้วเมื่อได้มาตรฐานครบขั้นตอนก็ให้เครื่องหมาย Q ไปติด
อื
บนถุงข้าว
มค่ะ
นะครับตอนนี้มีการให้การรับรองเครื่องหมาย Q ไปแล้วถ้าคิดเป็น ชนิดข้าวเป็นตราของข้าวประมาณ 35 ชนิด
ค่ะ ชนิด ค่ะ
ข้าวนะ
อืม
35 ชนิดข้าวรวมปริมาณข้าวประมาณ 40,000 กว่าตัน
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นปริมาณที่เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะก็แนะนำให้ผู้บริโภคเลือกซื้อข้าวสารที่มีเครื่องหมาย Q สีเขียวติดครับ
เครื่องหมายคิว ทีนี้เรามีการวางเป้าหมายหรือว่าทิศทางเรื่องของข้าวที่ได้รับเครื่องหมาย Q หรือว่าข้าวอินทรีย์เอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็จะขยายการรับรองไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้ง2เครื่องหมายนะฮะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องเครื่องหมาย Q ไปแล้ว
ค่ะ
นะในขณะที่มีกระบวนการผลิตอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
นะเกษตรอินทรีย์ก็คือการเพาะปลูกข้าวแบบไม่ใช้สารเคมีเลยนะรวมทั้งปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้
เคมีเลย อืมค่ะ ค่ะ
นะจะใช้เฉพาะพวกสารชีวภาพหรือว่าสารธรรมชาติเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเมื่อเพาะปลูกมาแล้วผ่านการตรวจสอบทั้งหมดก็ให้การรับรองนะถ้าผ่านการรับรองก็จะติดเครื่องหมายที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์นะจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีคำว่า
ค่ะ
Organic Thailand
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นการรับรองว่าข้าวเนี่ยผลิตแบบธรรมชาติผลิตแบบเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
นะไม่มีสารเคมีตกค้างถ้าเป็นแบบ GAP นะก็ผลิตแบบปลอดภัยได้มาตรฐาน
สุดท้ายค่ะให้ท่านรองนะคะฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมอยู่ทางบ้านค่ะเรื่องของมาตรฐานหรือว่าการขับเคลื่อนนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็เน้นนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยถ้าวันหน้านะฮะต้องการขายสินค้าเกษตร ที่ตลาดต้องการนะฮะได้ราคาดีนะครับในขณะเดียวกันกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะยังทำให้ท่านลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับก็ตอบสนองต่อนโยบายที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้นในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพื่อพี่น้องเกษตรกรเองด้วยนะคะท่านจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านปลูกพืชผักต่างๆเนี่ยนะคะด้วยความปลอดภัยแล้วก็ตรงตามมาตรฐานที่ตลาดต้องการนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสองคนคงจะต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน ในช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ